สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่อุ้มวันนี้แม่อุ้มมาแนะนำธุรกิจ เครือข่ายสีขาว ให้กับใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหาธุรกิจที่ไม่ได้มีแค่ระบบซื้อมาขายไปอ่าแต่ยังสามารถช่วยให้เรามีรายได้ได้แบบระยะยาว และระยะส่งต่อเป็นมรดกให้กับบุตรหลานได้ในอนาคต เมื่อเราเกษียณ เมื่อเราเสียชีวิตก็คือ กาแฟ V Success ค่ะ เป็นธุรกิจเครือข่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันทำให้เรารู้ได้ว่าธุรกิจเครือข่ายกับธุรกิจซื้อมาขายไปมีความแตกต่างกันโดยชัดเจน ธุรกิจซื้อมาขายไปคือซื้อมาขายไปทุนกับกำไรอยู่ด้วยกันค่ะ คือซื้อมาขายไป แต่ธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจที่มีแบบแผนแบบแปลนมีระบบรองรับการทำงานของเรา นั่นเขาเรียกว่าธุรกิจมั่นคงสร้างรากฐานอย่างมั่นคงในอนาคตของเรา เพื่อที่เราจะสามารถใช้ชีวิตแบบฟรีสไตล์ในอนาคตได้อย่างง่ายสบาย นั่นก็คือธุรกิจ V Success ของเราค่ะ